สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนโดย Hongdangsurin ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรจัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง ห้า วันนี้มาพร้อมคอนเทนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี โดยหงแดงเหมือนเดิมชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทยเกียรติเพชร ศึกท่อน้ำไทยวันนี้ขอบอกว่าจัดได้ค่อนข้างที่จะดูดีนะ เอฟ ซี แต่ละคู่นี่เบียดคู่ขี้สูสีหงแดงมองว่าถึงดีกา มาที่คู่หนึ่งแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สวันนี้ดวลกับเพชรวิเศษสออัธชัย หนึ่งร้อยสิบปอนด์ นี่ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งสายเกียรติเพชรแสงทองน้อยเนี่ยสิบแปดจากละหารทรายบุรีรัมย์นะ ขณะที่เพชรวิเศษนี่สิบห้าจากวังวิเศษจังหวัดตรัง แสงทองน้อยเนี่ยฟอร์มล่าสุดนะชนะโกโก้พดุงชัยมวยไทยยิม แพ้น็อกยกสี่ศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์สุดท้าย ชนะศิลปะไทยสู้จี้บะหมี่เกี๊ยว ขณะที่เพชรวิเศษนะเพชรวิเศษเนี่ยชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สชนะน็อกยกสองเพชรน้ำทิพย์สิทธิ์ออสพิบูลสุดท้ายแพ้น็อกยกสองฟิลผ้าเบรกคอมแพค แสงทองน้อยเนี่ย จังหวะฝีมือนะ เอฟ ซี เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขวางหน้าแทงได้ดีทำได้ดีนะถือว่าเป็นมวย ไอ คิว ดีเยี่ยมขณะที่เพชรวิเศษเนี่ย เพชรวิเศษขวาเปิดเกมนะ แข้งขวาหมัดขวาในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด มวยคู่นี้วันนี้นะจังหวะฝีมือก็ต้องแสงทองน้อยขณะที่ไฟเตอร์เปิดเกมก็ต้องเพชรวิเศษ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรวิเศษสออัธชัย ชอบไปที่ในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงขาแรกขาลุยนะ ยืนระยะดูดีขณะที่แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สเนี่ย ฝีมือครบเครื่องนะแต่ปัญหาของแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สเวลาโดนเบียดโดนชนหนักๆนะมียุบมีย่อนยืนระยะไม่เก่ง มวยคู่นี้เพชรวิเศษจะเบียดเฉือนชนะแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊ส เบียดเบียดชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองเพชรหาดวอนโชติบางแสน หรือว่าเพชรเขาคอนะคนเดียวกันเจอเอ็กซ่า ทอพรานยี่สิบหกหรือสจารุวรรณ เพชรหาดวอนเนี่ยฟอร์มฮิตฮอตมากๆนะปีนี้และยี่สิบห้าจากขอนแก่นขณะที่เอ็กซ่าเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจากศรีสะเกษนะ ฟอร์มล่าสุดเพชรหาดวอนเนี่ย ชนะล่าฝันสจารุวรรณชนะนอกยกสามณัฐพงศ์ ต่อโรงศรีกลชนะนอกยกสามโปเต้ก่อการลวก ขณะที่เอ็กซ่านะเอ็กซ่าเนี่ย ชนะนอก ยกหนึ่งนะสำราญสิงห์สิทธิ์ ฉลองศักดิ์แพ้นอกยกสอง เพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตพงศ์นะสุดท้ายแพ้ โอโรโน เต้สี่มุม จังหวะฝีมือก็ต้องเพชรหาดวอนนะรุกรับเก่งเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม เข่าในเหนียวแน่นขณะที่เอ็กซ่านะเอ็กซ่านี่เปิดเกมประเภทขาแรกขาลุยนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวา ในแข็งแกร่งแข็งแรงมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรหาดวอน สรีระรูปร่างดีซ้ายทางมวยได้เปรียบวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะเอ็กซ่าทอพรานยี่สิบหก สนุกมาที่คู่สามคู่สามหนุ่มชีวะไรซิ่งมวยไทยหรือคุณสยาม วันนี้เจอสิงห์อุบลวอจักรวุฒิหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนุ่มชีวะเนี่ยสิบเก้าจากสกลนครนะขณะที่สิงห์อุบลเนี่ยยี่สิบจากอุบลเป็นดาร์บี้แมตช์ของนักสู้จากภาคอีสาน คนหนึ่งสกลนครอีกคนหนึ่งอุบลล่าสุดของหนุ่มชีวะนะแพ้นอกยกสองเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรา แพ้นอกยกสองนะยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนสุดท้ายชนะนอกยกสาม เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งขณะที่สิงห์อุบลนะแพ้นอกยกสี่ยอดเสร็จสันรถสวยจ่าเจ็ดช่องเจ็ดชนะนอกยกสี่โล่ทองกรวยในเมืองนะสุดท้ายแพ้นอกยกสองเพชรแสนชัยเอ็มยูเด่น หนุ่มชีวาสเนี่ย ขวานะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวา ขณะที่สิงห์อุบลนี่ก็ขวาเหมือนกันแข้งขวาหมัดขวา เป็นมวยทรงเดียวกันนะอาวุธนี่ใกล้เคียงกันมากๆมวยคู่นี้ ถ้าจะบอกว่าครบเครื่องหลากหลายก็ใช่ถ้าจะบอกว่ารุกรับดีด้วยกันทั้งคู่ก็ใช่ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์อุบล ชอบไปที่แข้งขวาหมัดขวาหมัดหนึ่งสองออกได้ดีในเหนียวแน่นนะ ในนี่ถือว่าเหนียวแน่นวันนี้เบียดชนเบียดชน จะเบียดเฉือนชนะหนุ่มชีวัตไรซิ่งมวยไทยหรือขุนสยามสนุก มาที่คู่เอก คู่เอกนี่ถือว่าเป็นการปีนชั้นนะวัดชั้น ยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลวันนี้ดวลกับรุ่งสองแสงตะวันสอพาราช หนึ่งร้อยสามสิบเก้ามวยคู่นี้ถือว่าเป็นการวัดชั้นขุนศึกเนี่ย สิบเจ็ดจากชุมพรณขณะที่รุ่งแสงตะวันสามสิบจากบุรีรัมย์ ขุนศึกนี่สามฟอร์มล่าสุดนะแพ้แสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบล ชนะแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลนะแพ้แสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลแพ้แสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบล ขณะที่รุ่งแสงตะวันนี่รุ่งแสงตะวันชนะ มงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนนะชนะนอกยกสี่เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์สุดท้าย แพ้มงคลเดชเล็กพ่อพิมพ์ออน มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงสดก็ต้องยอดขุนศึกแต่ถ้าพูดถึงเก๋ากระดูกมวยดีกว่าหลายเข่ง ก็ต้องรุ่งแสงตะวันสอภาราชมวยคู่นี้ถือว่าเป็นการวัดชั้นนะของยอดขุนศึกเป็นการปีนชั้น ถ้าพูดถึงฟอร์มฮิตฮอตก็ต้อง ยอดขุนศึกนะถือว่าเป็นหนุ่มแน่นขณะที่รุ่งแสงตะวันอีกเก๋ากึกเก๋าเกมสุดๆนะ อายุห่างกันสิบสามปี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่รุ่งแสงตะวันสอปาราชซื้อไปที่ลูกเก๋านะ อาวุธมวยกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดีกว่าเป็นเข่ง เก๋าเกมกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพล เบียดเบียดนี่คือมวยไทยเกียรติเพชรนะท่อน้ำไทยทีโคเกียรติเพชร อาทิตย์ที่สิบสี่กันยายนโดย Hongdangsurin ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะวันนี้ชอบไปที่เพชรวิเศษ ชอบไปที่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะเก่ง วันนี้จะเบียดเฉือนชนะแสงทองน้อยแสงทองกาแกนนี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองวันนี้ชอบไปที่เพชรหาดวอนโชติบางแสนนะ อาวุธ หนักแรงทุกเม็ดซ้ายทางมวยดีฟอร์มฮิตฮอต วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเอ็กซ่าสอ สอจราวันหรือว่าทอพรานยี่สิบหก สนุกชอบสามวันนี้ชอบไปที่สิงห์อุบลวจักรวุฒิ ชอบไปที่ อายุอาวุธนะ เยอะหลากหลาย อาวุธเยอะหลากหลาย เก๋าเกมกว่าวันนี้ สิงห์อุบลจะเบียดเฉือนชนะหนุ่มชีวัตไรซิ่งมวยไทย เบียดเบียดส่วนชอบสุดท้าย ซื้อไปที่เก๋าของรุ่งแสงตะวันสองพลานวันนี้รุ่งแสงตะวันจะเบียดเฉือนชนะ ยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลหรือพยัคฆ์คำพันธ์ สนุกนี่คือมวยไทย นี่คือศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรอาทิตย์ที่สิบสี่กันยายนโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ